สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง YellowHead นะครับผม และตอนนี้คุณอยู่กับ YellowHead PODCAST ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาในรูปแบบของ PODCAST นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดฟังทิ้งไว้ แล้วก็เดินไปทำธุระอย่างอื่น หรือว่าฟังขณะขับรถ หรือว่าฟังไปนั่งทำงานไปก็ได้นะครับผม และถ้าจังหวะไหนเนี่ยมีภาพ insert ประกอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ YellowHead PODCAST นะครับก็เป็นช่วงใหม่ที่ผมทดลองทำขึ้นมานะครับก็จะเป็น PODCAST ที่เกี่ยวกับ Lego นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆนะครับเอามาแชร์เอามาเล่าเอามาแบ่งปันกันนะครับก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยเคยมีของเล่นในความทรงจำที่หล่นหายกันบ้างไหมครับเชื่อว่าใครที่เป็นคนที่ชอบของเล่นของสะสมนะครับน่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันบ้างนะครับกับการที่เราเนี่ยอยากตามหาของเล่นชิ้นโปรดเมื่อตอนเด็กเนี่ยกลับมาครับผม ของเล่นนั้นนะบางทีจะเป็นชิ้นที่แบบคุณพ่อซื้อให้คุณแม่ซื้อให้มีความทรงจำกับมันมากๆอย่างเงี้ยในตอนเด็ก นะครับเรื่องของผมในวันนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าต้องเกี่ยวข้องกับ Lego นะครับผม เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเป็นการตามหา Lego กล่องหนึ่งเมื่อตอนยังเด็กครับเมื่อก่อนนะครับคุณพ่อผมเนี่ยมักจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยบ่อยแล้วก็มีโอกาสขึ้นเครื่องบินเนี่ยบ่อยซึ่งเวลาขึ้นเครื่องบินแต่ละครั้งเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็มักจะชอบฝากซื้อของที่เป็น duty free เนี่ยที่อยู่บนเครื่องบินเมื่อก่อนนะครับถ้าเราอยากฝากใครซื้อของ duty free บนเครื่องบินนะครับคือเราเนี่ยจะต้องมีตัว magazine ของเขานะครับแล้วก็เปิดดูว่าอยากได้อันไหนอ่ะแล้วก็บอกไปว่าจะเอาอันนี้นะแล้วก็ให้เขาซื้อให้ก็วันนั้นนะครับหลังจากที่แม่เนี่ยฝากพ่อซื้อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยเอาหนังสือเนี่ยมาเปิดดูเล่นคือด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนชอบเปิดหนังสืออะไรพวกนี้ดูเล่นอยู่แล้วนะครับพอผมเปิดดูก็ได้เจอว่าเฮ้ยมันมีขาย Lego ด้วยก็เลยไปบอกพ่อครับว่าอยากได้ตัวนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆก็จำไม่ได้เป๊ะๆนะแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจะราคาประมาณสัก500กว่าบาทซึ่งอย่างที่ทุกคนเข้าใจครับว่า Lego อ่ะมันเป็นของเล่นที่ค่อนข้างมีราคาซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือบอกพ่อไปว่าอยากได้กล่องนี้แต่เราก็ไม่รู้นะว่าพ่อจะซื้อมาให้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า flight ที่พ่อบินเนี่ยจะมีหรือเปล่าพอพ่อกลับมาจากทำงานแล้วก็กลับมาที่บ้านครับพ่อก็ถือถุงถุงหนึ่งมาให้เป็นถุง duty free แล้วก็ยื่นให้แล้วพอผมเปิดออกมาเนี่ยมันก็เป็น Lego กล่องนี้ครับซึ่ง Lego กล่องนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Lego System นะครับรหัส 2769 เซตนี้มันเป็นเซตที่เป็นเครื่องบินนะครับแล้วก็มีเรือเล็กๆสีเหลือง1ลำมี minifigure 2ตัวแล้วก็มีจระเข้ให้อีก1ตัวธีมเซตเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ เป็นเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินน้ำนะครับแล้วก็ล่องตามแม่น้ำอเมซอนอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับคือภายหลังเนี่ยพอผมมาหาข้อมูลอีกทีเนี่ยคือผมก็ได้รู้ว่าไอ้เจ้ากล่องเนี้ยมันไม่ได้ขายตามปกติทั่วไปครับมันไม่ใช่กล่องที่เราเดินเข้าไปในห้างแล้วมันจะซื้อได้ตรงมุมข้างๆกล่องอะครับมันจะเขียนว่า specially made for airline companies ซึ่งแปลง่ายๆว่ามันเป็นของที่ทำขายเฉพาะให้กับพวกสายการบินเท่านั้นคือขายบนเครื่องบินเท่านั้น อะไรประมาณนี้ ตอนนั้นเนี่ยคือผมก็ดีใจมากนะพ่อซื้อของมาให้เนาะเราก็ดีใจด้วยความเป็นเด็กเนาะคือพอเราได้ของเล่นมาเราตื่นเต้นเราก็แบบโอ้เล่นจริงจังเลยเล่นหนักหน่วงเลยแล้วกล่องเนี้ยมันเป็นกล่องที่ผมมาต่อเล่นบ่อยมากตอนเด็กๆก็ประกอบเป็นแบบเป็นรถบ้างเป็นเรือต่อคือต่อตามกล่องเสร็จใช่ไหมก็ต่อแบบเป็นรถเป็นเรือเป็นเครื่องบินเป็นยานอวกาศอะไรตามจินตนาการของเราณตอนนั้น และด้วยความเป็นเด็กนะครับก็ยอมรับว่าตอนเด็กๆเนี่ยบางทีก็เราอาจจะไม่ได้นึกถึงการรักษาของมากมายเพราะว่า เราเนี่ยมักจะ enjoy กับการที่ได้เล่นของเล่นบางทีเล่นสนุกแล้วก็มักจะไม่เก็บมักจะไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะต้องรักษาอะไรมันมากมาย แล้วโดยเฉพาะกับการที่มันเป็น Lego แล้วด้วยเนี่ยแน่นอนว่ามันมีเรื่องของชิ้นส่วนชิ้นส่วนมันเยอะมาก คือพอเราประกอบเล่นบ่อยๆอะครับบางครั้งชิ้นส่วนมันก็อาจจะแบบมีหลุดหายไปบ้างนะครับแถมเวลาเราเก็บเนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นนะตอนเด็กๆก็คือเราอะไม่ได้มี Lego เซตเดียวอยู่แล้วถูกไหมเราต่อเรายำมั่วนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่พอเราเก็บเนี่ยมันเก็บอยู่ในกล่องกล่องเดียว มันเก็บอยู่ในกล่องกล่องเดียวนะครับชิ้นส่วนต่างๆมันก็จะปนกันไปหมดเลยแล้วพอเวลาผ่านไปนะครับคือเราก็โตขึ้นความสนใจเรามันก็เปลี่ยนไปตามอายุเราก็ไม่ได้สนใจแล้วก็แบบไม่ได้เล่นมันอีกนะครับก็จนเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับก็มีโอกาสได้แบบมาเก็บสะสม Lego อีกครั้งก่อนที่จะมาทำช่องนี้นะก็แบบแล้วอยู่ดีๆครับผมก็นึกขึ้นมาได้ผมก็คิดถึงไอ้ Lego กล่องนั้นอะขึ้นมาก็เลยมีความคิดว่าอยากจะตามหามันกลับมาครับแต่ประเด็นคือว่าไม่รู้ว่าจะไปตามหายังไงเหมือนกันครับคือตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลอะไรมากยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่า Lego มันมีรหัสให้เราไปตามหา คือมันก็นานมากแล้วอ่ะซึ่งมันก็เป็น10ปีแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเอ้ยเราจะไปหามันยังไงเราจะไปตามหาที่ไหนแต่แค่พอจำได้ว่าหน้ากล่องเนี่ย มันเป็นประมาณไหน สิ่งแรกที่ผมทำนะครับก็คือลองพิมพ์เข้าไปดื้อๆใน Google เลยครับเราก็ลองพิมพ์ด้วย keyword ต่างๆที่คิดว่าพอจะแบบพอนำทางให้เราเนี่ยไปเจอไอ้กล่องเนี้ยได้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมจำได้หลักๆเลยคือมันเป็นเครื่องบินผมก็เลยลอง search keyword ว่าแบบ Lego plane หรือว่า Lego sail on plane แล้วก็ลองหาจากรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นโชคดีครับเจอผมจำไม่ได้จริงว่าผมเจอจากเว็บไหนก็เลยลองกดเข้าไปในลิงก์นั้นดูครับแล้วก็ดูข้อมูลที่เขาเขียนไว้จนกระทั่งได้รู้ว่าอ๋อ กล่องนี้เนี่ยมันเป็นรหัสอะไร คือพอผมได้รู้ว่ามันเป็นชื่อแล้วก็รหัสอะไรปุ๊บเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยคือผมยังไม่ได้เข้ากลุ่มพวกซื้อขายนะผมก็เลยไม่รู้แบบจะไปตามหาที่ไหนยังไงดีก็เลยลองกดตามหาใน eBay กับ Amazon ดู ก็เจอนะครับใน eBay เนี่ยมันก็จะเจอหลากหลายมากเลยทั้งแบบต่อแล้วบ้างมีกล่องบ้างไม่มีกล่องบ้างไม่มีคู่มือชิ้นส่วนไม่ครบต่างๆนานาซึ่ง เราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้อะเราก็อยากจะได้กล่องที่มันไม่ต่อแบบใหม่ๆนิ่งๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองหาหาไป ก็คิดในใจแล้วแหละว่าแบบมันน่าจะหายากอะเพราะว่ามันก็นานมากแล้ว ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าผมลองไปค้นในมันดาราเกะดูไหมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็มีสั่งของจากมันดาราเกะมาบ้างอยู่แล้วผมเคยลอง search ดูในมันดาราเกะแล้วมันมี Lego ขายซึ่งตรงนี้นะครับผมได้เคยพูดถึงตอนคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับสามารถไปย้อนดูได้นะแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม พอนึกได้เสร็จปุ๊บผมก็เลยลองไปค้นหาในมันดาราเกะดู ต้องบอกว่าใช้คำนี้เลยนะโคตรโชคดีเลยอะคือ search แล้ว มันมี แวะเล่าในส่วนของมันดาราเกะนิดนึงก่อนนะคือมันดาราเกะครับเวลาที่เรา search หาระบบของมันดาราเกะเนี่ยมันจะโชว์ทั้งของที่ in stock แล้วก็ out of stock ก็คือของที่มีและของที่หมด พร้อมกันหมดเลยมันจะปนกันไปหมดเลยซึ่งนั่นหมายถึงว่าต่อให้เราหา แล้วเจอเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีของให้เราซื้อแต่ผมโชคดีมากๆครับพอผมกด search ปุ๊บมันโผล่ขึ้นมา1กล่อง แล้วมันยังเขียนว่า in stock ก็คือกดซื้อได้ คือตอนนั้นดีใจดีใจมากๆและคือเหมือนโชคแบบโชคดีขึ้นไปอีกคือใน condition ที่มันเขียนไว้อะครับคือถ้าแปลเป็นไทยก็คือใหม่อยู่ในกล่องไม่เคยต่อไม่เคยแกะ โอ้โหคือพอเห็นปุ๊บเนี่ยตาลุกวาวเลยแล้วก็มาดูราคาซึ่งเอาจริงๆต้องบอกว่าราคาเนี่ยตอนที่รวมค่าส่งแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ 1,600 บาท ถามว่าแพงไหมกับกล่องแบบนี้ก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าแพงนะใช้ได้เลยแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดแล้วครับ เราเจอแล้วเราเจอตัวที่เราตามหาแล้ว ก็กดสั่งเลยครับสั่งเสร็จปุ๊บ ก็รอมันมาส่งเพื่อนๆเชื่อไหมตอนที่ได้แกะมันออกมาต่ออีกครั้งนะครับตอนที่ได้เห็นมันในสภาพที่แบบรอยแกะรอยปุข้างหลังกล่องมันไม่เคยถูกแกะจังหวะที่แบบ ได้แกะมันออกมาได้เห็นมันอยู่ในซอง ได้เปิดใบต่ออีกครั้งได้เห็นว่ามันต่อยังไง คือแบบจังหวะนั้นอะภาพมันกลับมาหมดเลยอะภาพที่แบบภาพตอนนั้นที่พ่อยื่นถุงถุงเนี้ยให้แล้วเปิดออกมาแล้วเอ้ยมันเป็น Lego กล่องนี้ ภาพที่แบบความสนุกของเราที่เราได้แกะได้ต่อมันตอนเป็นเด็กตอนที่เราเอาไปประกอบเป็นอะไรก็ไม่รู้บ้าบอไปหมดเลย มันกลับมาหมดเลย แล้วที่สำคัญคือตอนที่ของมาส่งอ่ะพ่อก็อยู่บ้านพอดี ก็เลยถามพ่อว่าพ่อจำได้ไหมว่ากล่องเนี้ยพ่อเคยซื้อให้ ที่เซอร์ไพรส์คือพ่อนึกอยู่แป๊บหนึ่งนะแล้วพ่อบอกอ๋อพ่อจำได้กล่องนี้นี่เองที่เคยซื้อให้ตอนที่แบบอยู่บนเครื่องบิน คือผมเนี่ยเป็นคนที่มักจะเก็บความทรงจำหลายๆอย่างไว้กับสิ่งของ และยิ่งความทรงจำวัยเด็กหลายๆอย่างของผมเนี่ยผมมักจะเก็บมันอยู่ในรูปแบบของของเล่น พอหลังจากที่ได้มาแล้วนะครับผมก็เอามานั่งต่อต่อต่อ แล้วก็ต่อมันจนเสร็จ ต่อตามแบบหน้ากล่องเป๊ะเลยนะ แต่ว่ารอบนี้ผมกลับไม่ได้อยากจะเอามาแบบประกอบเล่นเหมือนตอนเป็นเด็กนะ พอเรามองมาแล้วเราได้คิดถึงโมเมนต์นั้นน่ะที่เราเคยเล่นมันสนุกอ่ะ คือมันก็มีความสุขแล้วอ่ะสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นกล่องที่มีความทรงจำแบบมากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะลองเอากล่องนี้มาทำรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรบ้าง นะครับ ก็เรื่องของผมก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม แล้วของเพื่อนๆล่ะครับ มีของเล่นในความทรงจำชิ้นไหนบ้างครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ